อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าสไตล์การตกแต่งร้านของที่นี่นะครับผมเป็นขาวๆคลีนๆเรียบๆแบบนี้ และมุมแรกที่วันนี้เนี่ยดูบ้านจะพาทุกคนมาอินกันก็คือมุมหน้าร้านตรงนี้นี่เอง การที่เขาเอากระจกโค้งแบบนี้มาใส่เนี่ยมันทำให้ร้านดูมีความน่ารักขึ้นอบอุ่นขึ้น กาแฟที่นี่เหนียวมากเลย อธิบายไม่ถูกอ่ะมันแปลกแต่มันอร่อยอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของร้าน ร้านสวัสดีครับทุกคน <laughs> อยู่กับผมแบบนี้และนี่คือดูบ้านนะ รายการที่คุณจะได้ดูทุกสิ่งที่คุณตามหาถ้าคิดถึงเรื่องบ้าน และนี่คือบ้านของเราหรือเปล่า ก็ไม่ใช่อยู่แล้ว แล้วจะดูบ้านได้ยังไง ดูได้ เพราะว่านี่คือรายการดูร้านกับดูบ้านนั่นเอง และตอนนี้ร้านที่ดูบ้านอยู่เนี่ยเป็นร้านขาวๆสะอาดตานั่นก็คือร้าน <laughs> เดี๋ยวลองอ่านชื่อร้านดูนะ แล้วเก็บคำตอบไว้ในใจว่าอ่านเหมือนเราหรือเปล่า อ่าแล้วตอนนี้ก็อยู่ในร้านกันแล้วนะครับผมแน่นอนว่าตามสไตล์ดูร้านกับดูบ้านเราจะต้องพูดถึงสไตล์การตกแต่งร้านนั่นเองอย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าสไตล์การตกแต่งร้านของที่นี่นะครับผมเป็นขาวๆคลีนๆเรียบๆแบบนี้ เราเรียกว่ามินิ มาร์ท มินิมอลนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมินิมอลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากชาว minimalist หรือว่าคนที่เขานิยมความเป็น minimalist ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นญี่ปุ่น หลักการของ minimalist เนี่ยมันคือการที่เราลดทอนทุกอย่างลงให้มันเหลือแต่ความจำเป็น แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่ามินิมอลมันไม่ได้มาพร้อมกับแค่สีขาวหรือว่าสีครีมสีอ่อนเท่านั้น แต่จริงๆแล้วพี่ๆสถาปัตย์บอกว่ามินิมอลสามารถมาคู่กับสีอะไรก็ได้ แบบสีดำยังได้เลย หรือแม้แต่แบบสีพาสเทลก็ยังเป็นมินิมอลได้ เพียงแต่ว่าต้องลดทอนการจับคู่สีหรือว่ารูปทรงการตกแต่งต่างๆ ให้มันดูเรียบง่ายนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของร้าน ร้านไม่เดาแล้วไหมเราไปถามคนที่เขารู้ชื่อร้านกันเลยดีกว่าป่ะเดี๋ยวพาไปหาพี่เจ้าของร้านกันครับ สวัสดีครับผมมา
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือคุณ
วิทย์ครับเป็นเจ้าของร้าน See You Later ครับแล้วก็เป็นบาริสต้าด้วยครับ
สรุปร้านมันอ่านว่า
See You Later ครับใช่
<laughs> ใครอ่าน CULATER มาแล้ววะโอเคงั้นเดี๋ยวเราพาพี่วิทย์ไปนั่งคุยกันดีกว่า มีเรื่องอยากคุยเยอะแยะเลยไป
ครับ
โอเคครับผมพี่วิทย์อย่างแรกที่อยากจะรู้เลยทำไมร้านเรียกว่า See You Later แล้วทำไมเขียนแบบนี้พี่
อ๋อจริงๆมันจะเป็นคำย่อของคำว่า see you later ครับ
คือตอนแรกเนี่ยที่เราอ่านชื่อร้านเนาะเรานึกว่าแบบอ่านว่า Curator ความคิดคือเขาคิดเลข
จริงๆที่มาของชื่อร้านมาจากคำว่า friend is never say goodbye ครับ just see you later เราเห็นลูกค้าเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวของเราครับไม่ว่าจะห่างกันไปไกลแค่ไหนนานแค่ไหนสุดท้ายก็กลับมาเจอกันอยู่ดี
พี่วิทย์แรงบันดาลใจยังไงถึงอยู่ดีๆมามามาทำร้านกาแฟครับพี่
ปกติเราชอบไปญี่ปุ่นกันแล้วก็ชอบไปกินขนมญี่ปุ่นกันด้วยช่วงโควิดทำให้เหมือนเราไปต่างประเทศไม่ได้ใช่ไหมครับพอไปต่างประเทศไม่ได้เราก็คิดถึงหากินไม่ได้ที่เชียงใหม่ครับก็เลยไปเรียนทำสูตรกันเองแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนชิมแล้วเพื่อนก็ชอบแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าทุกๆคนเนี่ยก็คิดถึงญี่ปุ่นเหมือนกับเราอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ประกอบกับมีบ้านเดิมอยู่แล้วด้วยเราก็เลยจัดการรีโนเวทมาให้เป็นร้านกาแฟซะเลย
และมุมแรกที่วันนี้เนี่ยดูบ้านจะพาทุกคนมาอินกันก็คือมุมหน้าร้านตรงนี้นี่เอง เรามองว่าร้านเนี่ยตกแต่งเป็นสไตล์ Minimal ใช่ไหมครับ การที่เขาเอากระจกโค้งแบบเนี้ยมาใส่เนี่ยมันทำให้ร้านดูมีความน่ารักขึ้นอบอุ่นขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยเรามองว่าความสวยงามก็ควรจะต้องมาคู่กับความอะไร ความปลอดภัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ดูบ้านมีวัสดุเอามานำเสนอที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้รับความสวยงามพร้อมกับความปลอดภัย นั่นก็คือกระจก temper ครับผมหรือกระจกนิรภัยนั่นเอง ไอกระจก temper เนี่ยนะเวลามันแตกเนี่ยมันจะไม่แหลมๆเหมือนปากฉลาม ทุกคนเข้าใจคำว่าปากฉลามไหม สมมุติเวลาแบบเคยเห็นซีนในร้านเหล้าปะที่เขาจะตีกันเขาจะเอาแบบอีขวดอะทุบเพ่งแล้วก็แบบยังไงแบบ <laughs> แนะนำว่าให้ใช้กระจก temper แทน เวลามันแตกเนี่ยมันจะเกาะตัวกันเป็นแบบเม็ดข้าวโพดอะมันจะไม่มีความแหลมคมมากขนาดนั้น แล้วมันก็จะไม่หลุดออกมาจนสร้างความอันตราย อีก way นึงต่อมาถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยบอกว่าโหกระจก temper นี้ดูจะยุ่งยากหายากจังเลย หาได้แต่กระจกธรรมดาได้ไหม ได้ เราจะแนะนำให้คุณเนี่ยติดฟิล์มใสไอ้ฟิล์มใสตัวนี้แหละมันจะยึดให้กระจกมันไม่หลุดออกจากกัน เพราะฉะนั้นความอันตรายจากแหลมคมกระจกก็จะลดลง มากไปกว่านั้นเนี่ยไอ้ตัวฟิล์มใสเนี่ยก็ยังจะสร้างความสวยงามเพิ่มเติมให้กับกระจกอีกด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่ได้อยากใช้กระจกเลย แต่ก็ยังอยากจะได้ความใสๆแสงสว่างจากสิ่งที่มันคล้ายๆกระจกอยู่ ดูบ้านแนะนำสิ่งที่เรียกว่าอะคริลิกครับผมหลายคนพิมพ์มานะพี่สีเหรอ ไม่ใช่ คืออะคริลิกเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่สีอย่างเดียว แต่อะคริลิกคือวัสดุที่ทำมาจากพลาสติกครับผม มันเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็แปรรูปได้ง่ายกว่ากระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันโดนแรงกระแทกใช่ไหมบางทีมันอาจจะแบบโค้งยืดหยุ่นมันอาจจะไม่แตกได้ง่ายขนาดนั้นเท่ากับกระจก รวมถึงความแหลมคมก็จะไม่ได้แหลมคมเท่ากระจก แต่ทีนี้เนี่ยอะคริลิกก็มีราคาที่มันแพงกว่าเช่นเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับช่วง In Design ของร้าน สรุปชื่อชื่อชื่อร้านว่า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 อะไรนะ อ๋อรู้แล้ว <laughs> ดูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกับดูร้านดูบ้านกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่เรารอคอยใช่ไหมพี่ <laughs> เอามาที่เมนูแรกเลยแล้วกัน อันนี้คืออะไรครับผม
Coffee Aloha ครับ
อันนี้เป็นตัวที่พีวิทย์บอกว่าเป็น signature เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นมะม่วงใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นโซดา แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น top ด้วยตัวช็อตเอสเปรสโซ่นั่นเอง ซึ่งพี่วิทย์บอกว่าใช้เป็นคั่วกลางอ่อน ก็จะ fruity แล้วก็สดชื่นนิดหนึ่ง กาแฟที่นี่เหนียวมากเลย <laughs> เป็น feel เคยกินกาแฟส้มไหมเออแต่อันนี้จะเป็นกาแฟที่มีกลิ่นมะม่วง แล้วก็ซ่าๆจากโซดา เออสดชื่นดี ยังไงลองดู ต่อมาเป็นตัว pink plum ขอบๆนะครับเออพี่ๆเขาบอกว่ามันเป็นตัวอะไรนะ เกลือหีหิมาฮิฮิมาลัยหรือฮิมาลายันฮิมาลัยอะฮิมาลายันมาจากไหน เหมือนบ๊วยหน่อยๆนะ ใช่ไหมครับ อ่ามีมีมีเสียงมีเสียงแว่วๆแบบว่าใช่ค่ะใช่ใคร love บ๊วยเนาะ energy บ๊วยก็ลองได้ อยากกินขนมร้านเดี๋ยวขออนุญาตต่อไปที่ขนมแล้วกันเนาะไปไปขนมกันดีกว่า เราต้องขอเบิกตัวพี่ต่ายใหม่อีกสักรอบหนึ่งเพราะว่า <laughs> ความรู้ในเรื่องของขนมนี่ก็คือไม่ได้เลยจริงๆ
อันนี้อันนี้จะเป็นดังมิตาราชิดังโงะ
อ่ะฮะ
อันนี้ยกทานได้เลย เพราะว่าเราคลุกกับซอสมาแล้ว
อืมน่า feel เหนียวๆนะพี่ต่าย
ใช่ มันจะแบบเหนียวนุ่ม
ไออันนี้คือซอสอะไรอะครับพี่ต่าย
อันนี้จะเป็นโชยุหวานนะคะ อันนี้ถ้าเราเคยไปญี่ปุ่นเราจะเห็นเลยว่าตามศาลเจ้าในญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอันเนี้ยตั้งขายอยู่หน้าศาลเจ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คือเป็นแบบขนมที่ฮอตฮิตของคนญี่ปุ่นเลยค่ะ
โอเคครับผมต่อไปเอาอะไรดีพี่ต่าย
อันนี้เป็นซากุระโมจินะคะก็ทานคู่กันกับใบซากุระเลย
ครับ
มันก็จะได้ feel ทั้งหวานเค็มตัดกัน
เรา spoil ก่อนได้ไหมคือรสรสของไอใบใบนี้มันจะเป็นประมาณไหนครับ
รสใบก็จะเป็นเค็มๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นดองเกลือ ตัวแป้งนี้จะเป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่น
ที่มัน
เราจะนำมาหุงแล้วก็นำมากวนกับซอสซากุระค่ะ ข้างในมีไส้ถั่วแดง
อธิบายไม่ถูกอ่ะมันแปลกแต่มันอร่อยอ่ะ
บางคนอ่ะก็จะไม่คุ้นก็จะไม่ค่อยกล้ากินใบซากุระ แต่จริงๆถ้าทานคู่กันอ่ะมันจะได้ feel ที่แบบมันตัดตัดรสชาติมันจะตัด
คือเหมือนข้างในมันหวานพี่ต่ายแต่ข้างนอกอ่ะมันเค็มๆจากไอใบเนี่ยเนาะ
อืม
มันช่วยให้มันแบบไปด้วยกันได้เหมือนว่าพี่ต่ายอินมากๆเลยเนาะสำหรับความแบบเป็นญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มันจะไม่เลี่ยน ใช่ คือก่อนโควิดอ่ะก็จะไปเที่ยวกันแบบปีหนึ่งสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ แล้วพอไม่ได้ไปก็รู้สึกว่าเอ๊ะคิดถึงเราก็แบบไม่ได้คิดถึงแค่หาที่ท่องเที่ยวขนมหรือวัฒนธรรมของเขาเราก็ชื่นชอบแล้วก็เลยเกิดมาทำเป็นร้านนี้ขึ้นมาค่ะอืมแล้วก็อยากให้คนที่ทั้งเคยไปแล้วก็ไม่เคยไปเนี่ยได้ลองมาที่นี่ดู
อื ม เนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองชิมอาจจะช่วงนี้มันไปญี่ปุ่นไม่ได้
ใช่
ก็มาได้ที่ร้าน
See you later
อ่าโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยนะครับ อ่ะพี่พี่บิ๊บนะครับยังไงดี
มุมตรงนั้นเลยครับมุมด้านในของ
ขอหันแบบให้เห็นโลโก้ ร้านหน่อย
อ่าจำเป็นมากเพราะอะไรมันจะเป็นการให้เรารู้ว่าเรามาที่ไหนถูกไหมอ่า
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังย่างไป
ร้อนแบบร้อนแบบ
สองสาม โอเคครับโอเค
อ้าวเขาลอง หลบแดดในแง่นั้น โอเค ครับผมเป็นยังไงกันบ้างกับร้าน CULATER ครับผม ถ้าใครที่มีความชื่นชอบในร้านขาวๆ clean clean สไตล์ Minimal แล้วก็ blend ความเป็น Japan เข้าไปนิดๆแบบนี้ก็สามารถมากันได้ที่ร้าน See you later นั่นเอง และถ้าคลิปนี้นะครับผมทำให้คุณยิ้มได้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มาเป็นชาวดูบ้านไปด้วยกันเนาะแต่ถ้าคุณแชร์ <laughs> คุณมันแน่ แน่ไปโดยตลอด ยังไงวันนี้ดูบ้านต้องลาไปก่อนแล้ว พบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเราจะพาไปดูร้านไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วย วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เขาบอกว่าเป็น feel ค็อกเทลต้องแบบ ชิมขอบๆก่อน อ๋อเราไม่ได้คนนะมันจะเป็นของที่มาเขารอดนะครับ ก็เป็นเกลือโซดาขอโทษ
ห้า สี่ สาม สอง
โอเคต่อไปเนี่ยจะเป็น feel ของเราบ้าง สมมติว่าเป็น feel แบบเมื่อกี้มันดูเป็น feel แบบ feel แบบ cool cool ใช่ไหมแล้วเราไม่ใช่คน cool cool อะเราเป็นคนแบบยังไงอะ
คนอะไรฮะ
เฮ้ยน่าคิดไม่ทัน
เมนูแนะนำก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็น signature ของร้านเราเป็นวาราบิโมจิ
วาราบินี่ที่เอาไว้กินกับปลาดิบไหมครับ
อันนั้นวาซาบิ
อ๋อโอเคได้